เหมือนมีแอลกอฮอล์
อ๋อมีเด็กอนุบาลเหรอคะ จากโรงเรียนอะไรคะ
ใส่ไวน์ไปด้วย วันนี้วันเด็กนะคะพวกเราให้ความร่วมมือมาก นี่แหละเห็นหรือยังว่าชมรมเนี่ยคำว่าชมรมคนรักเพลงเนี่ยมันก็เป็นห้องห้องหนึ่งไม่มีจิตวิญญาณใช่ไหมคะ แต่เพราะพวกเราเนี่ย
ถ้าไม่มีคน
มี พลัง เติมสีสันให้กับห้องห้องนี้กลายมาเป็นห้องที่มีแต่ความสุขมีแต่เสียงหัวเราะ มีแต่เพื่อนมีแต่พี่แล้วก็มีแต่น้อง แต่เพียงแค่เราไปหยิบยืมเสื้อของลูกหลาน หรือว่า ของเก่าของเรานะคะ แต่ของดิฉันนี่เพื่อนอนุเคราะห์นะฮะ เพื่อนอนุเคราะห์
ข้าราชการ
ก็เลย ได้มาร่วมสร้างสรรค์บรรยากาศที่งดงามสนุกสนานในวันนี้ ถ้าหากว่า เราไม่มีสุขภาพจิตที่ดีเราคงไม่ทำอย่างนี้ นะเราจะเขินเราจะอายแต่เราสุขภาพจิตดีมากว่าเออ
เจ๊เอ
ในเมื่อเป็นวันเด็กแล้วเราก็ มีธีมไว้ว่าแต่งชุดเด็กนักเรียนนะ
อ๋อนักเรียนนักเรียน
ทุกคนก็พร้อมใจกันอย่างนี้ปลื้มมากๆเลยนะคะ
นักเรียนชายนักเรียนหญิง
วันคริสต์มาสเราก็ใส่ชุดสีแดงกันพรึบเลยใช่ไหมคะ วันปีใหม่สามสิบเอ็ดเราก็ใส่ชุดคาวบอย cowgirl กันล้นไปข้างนอกระเบียงเลย แล้ววันเด็กเราก็แต่งชุดนักเรียนคุณครูผู้ปกครองกันเต็มห้องเลย ล้นไปข้างนอกเหมือนกัน ทำให้ดิฉันติดใจแล้วล่ะ วาเลนไทน์ต้องอีกวันหนึ่งดีไหมคะเห็นด้วยปรบมือดังๆค่ะวาเลนไทน์นะคะวาเลนไทน์ก็สีแดงใช่ไหมคะความรัก ฮะ ถ้าใครมาคู่เราจะมีรางวัลพิเศษ แต่เป็นคู่ที่เท่าไหร่เราไม่ถามกันนะ <laughs> เราเข้าใจนะว่าคู่ที่เท่าไหร่เราไม่ถามกันแต่ขอให้มาเป็นคู่จะมีรางวัลพิเศษ ใครมาเดี่ยวมาหาคู่เอาที่นี่แล้วกันเนาะ
ชัยโย อ่า
วันนี้เด็กอาชีวะมาหลายโรงเรียนอย่าอย่ายกพวกตีกันนะเพราะมีรปภอยู่เห็นไหมยืนคุมเชิงอยู่ประตูนั้นโอ้โห เห็นยังเห็นยังเพราะนั้นอย่าเกเรเด็ดขาดเลยวันนี้มีนักเรียนเด็กหญิงส้มมาสายเชิญข้างบนค่ะ เด็กหญิงส้มมาสายเด็กหญิงตูนก็มาสายเด็กหญิงตูนมาสายขึ้นเวที นักเรียนกศน อ่า เด็ก ค่ะเด็กชายป้อมเด็กชายออสอยู่ตรงไหนไม่รู้ เด็กชายโกศล มาสาย บนเวทีเด็กหญิงแก้วมาสายบนเวที
แล้วแล้วนะ
นะคะและคุณครูที่มาสายก็มีค่ะ คุณครูที่มาสายคุณครูจิ๋วก็มาสายนะ คุณครูเกตก็มาสายนะฮะ
อ่า
อ่าแล้วแล้วก็มีนักเรียนที่เนตรนารีอีกคนหนึ่งที่แต่งตัวครึ่งหนึ่งอ่ะไปไหนแล้วฮะอยู่ไหนแล้วเอาขึ้นมา บนเวทีนะฮะเพราะเพราะว่า กระโปรงซักไม่แห้งอ่ะก็เลยมาครึ่งหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกครึ่งหนึ่งก็จะครบชุดพอดีเลยนะเก็บก่อนนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นะฮะมีใครอีกอ้าวเด็กชายผู้ปกครองป้อมก็มาสายเชิญข้างหลังเลยค่ะ ผู้ปกครองป้อมแล้วก็ออสอีกคนนึงอ่ะ นั่นนะเด็กหญิงต้ามาสายขึ้นเวทีเลยค่ะ ค่ะคุณครูโอก็มาสายขึ้นเวทีเลยค่ะคุณครูโอ นะ เพราะนั้น อ่า อ๋อกำลังรักษาคนป่วยอยู่เด็กชายคุณหมอออสนะคะอ่า เนี่ยฮะก็เป็นผู้ที่มีจิตวิญญาณของความรักชมรมคนรักเพลงของเรานะคะขอความร่วมมือแต่งชุดนักเรียนชุดคุณครูนะก็ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งเหมือนกับทุกท่านที่นั่งอยู่ข้างล่างนะแม้ว่าจะมาสายนะคะก็ยังมานะคะเพราะฉะนั้นจะถูกลงโทษก็คือจะต้องเคี่ยน
<laughs> ตอนนี้เขาเลิกเขียนแล้ว
ถูกเคี่ยนถูกตี เอาเลยนะ
เขาเลิกเขียนแล้ว
เอาถอยหลังไปก่อนถอยหลังไปชิดหลัง
อันนี้เผด็จการเผด็จการ
ถอยหลังไปถอยหลังไป ถอยไปไกลๆอ้าวถอยหลัง
อาจารย์เผด็จการ
เอาต้องตีต้องตี หนึ่ง
อาจารย์เผด็จการ
มาแล้วต้องตี
อาจารย์เผด็จการ
หนึ่งสองคนละทีคนละทีหนึ่งสองสาม
เผด็จการ
อ้าวมาคุณครูเกณฑ์มา คุณครูเกณฑ์มาคนที่สองต้องถูกตีเหมือนกันมา
ที่คุณครูมาสายเพราะว่ามัวไปดูภารโรงเอ่อล้างห้องน้ำค่ะ ไปคุมภารโรงล้างห้องน้ำอ่ะแล้วก็ดูเอ่อเอ่อยามนะคะ ยามเมื่อกี้ยามอยู่ไหนอ่ะมัวจะไปร้องเพลงนะคะ ไม่ยืนเฝ้าประตูโรงเรียนเลยค่ะทำหน้าที่อยู่นะคะมอบตัวนะคะ
ไม่งั้นจากจากสองทีเหลือครึ่งที
อ๋อให้เต้นเหรอ
พอดีพอดีใส่ขนตาปลอมไม่ทันค่ะ
ถ้างั้นตีคืน
อาจี
ค่ะรปภทำงานดีมากเลยเชิญข้างบนค่ะ นะคะ เมื่อกี้เห็นเขาบอกว่ารปภโมร้องเพลงอยู่หรือเปล่าคะเมื่อกี้
เอาป่ะเป็นรูปป่ะ
ยังเลย ร้องนะคะค่ะ อ๋อเตรียมไว้แล้วเนี่ยคือความน่ารักของพวกเราพี่ๆน้องๆทีนี้งั้นเป็นตัวแทนเด็กนักเรียนทุกคนตีทุกคนเดี๋ยวเสียเวลาเพราะเรามีแขกพิเศษมา จะต้องถูกลงโทษเพราะว่าลืมกระโปรง ดีนะที่ยังมีที่ยังมีกางเกงนะไม่งั้นใส่แต่เสื้อขึ้นรถเมล์มานี่ยุ่งเลยนะ โอเคเอาละระวังนะระวังนะ
โอ้ย
สามทีสามทีหนึ่งพร้อมกัน
ร้องด้วยร้องด้วย
หนึ่ง
สอง
สาม
สาม
หนึ่งสอง
เอาแรงแรง
หนึ่งสองสาม
พวกเดียวกันอย่าแข่งกัน
โอ้ เอาเชิญนักเรียนลงข้างล่างกันนะคะ ค่ะ